คุณใหม่ ดาวิกา บอกสงกรานต์เล็งพักงานนะฮะ
อ่าครับ อืม
บอกว่าขอพักหน่อยบางที กิจบางบางช่วงเทศกาลบางคนดาราบางคนไม่รับงานเลย
ไอพีเคเห็นโพสต์อินสตาแกรมไปนิวยอร์กไง
ใช่ไหม
เออ
หลายคนไปพักผ่อนเยอะแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
เออก็รับมาทั้งปีแล้วมันจะไปทำงานอะไรกันมากมายวะ
อืม
เออ หาความสุขให้กับตัวเองพีเคเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเยอะแล้วหาความสุขให้ตัวเองมาก
ใช่
อืม
ฮะคุณใหม่ดาวิกาฮะบอกสงกรานต์เนี่ยก็จะขอพักงาน
อืม
นะครับแล้วก็อยากไปทะเล อยากจะไปทะเลเขาว่าอย่างนี้ ตอนนี้เตรียมตัวพัก นะฮะ ปิดจ็อบรับงานได้ได้พักเกือบอาทิตย์หนึ่งเริ่มรับงานอีกทีน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดเลยเลยทีเดียวนะครับก็จะไปเที่ยวไหนยังไม่รู้เลยค่ะตอนนี้ก็ให้คุณแม่ดูดูอยู่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี
โอ้
ใหม่ก็เป็นเป็นเอ่อขอพักงานกับพี่พี่ก้าวเองขอพักงานเอง
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงที่หยุดยาวด้วยเลยถือโอกาสพักใหม่ก็ทำงานยาวตั้งแต่ปลายปีที่ละครถ่ายไป on air ไปแล้วยังไม่ได้พักเลยสักวัน
อืม
นึกย้อนกลับไปตอนนั้นน้องไปบ้านบ้านเอ่อพี่เอสุภชัย
อืม
ตอนสมัยที่คุณใหม่ดาวิกาอยู่
ครับ ตอนนี้คงเสียดายนะพี่นี้คงเสียดายนะ
นี่ เนาะ
อืม
ตอนนั้นเราก็ยังช่วงนั้นช่วงเทียนภูมิภูมิกำลังมา
อืม
เราก็เขาก็คะยั้นคะยอให้นุ้ยถ่ายรูปกับใหม่ดาวิกาไง
โอ้นี่ก็ไม่อยากถ่ายเฉยๆผู้หญิงแกก็ไม่อยากถ่ายก็มีโอ้ตายต่อให้ดังก็เฉยๆเปล่าวะ
เออ แล้วว่าจะละ วันนี้เป็นไงโอ้โหแม่คุณเอ้ย
ตอนนี้ถ่ายไหม
ก็โอเคเพราะเราเจอเห็นเขามานานแล้วไง จะกำลังจะบอกว่าคนเราเนาะพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย
เออ เออ
คนมันจะดังมันก็ต้องดังคนเขาทำมา
สามร้อยล้านสามร้อยสิบเอ็ดล้านนะ
นี่ไงนี่ไง
แต่คนก็ยังหาว่าเขาไม่เหมาะ
ไม่ติดนะ
คืออะไรจ๊ะไม่ติดนะ
ไม่เหมาะของพี่คืออะไร
คือคนเขาบอกไม่เหมาะอย่ามาเรียกอย่ามาเรียกใหม่ดาวิกาว่าเป็นนางเอกสามร้อยเจอด่าแต่สองร้อยแล้ว บอกว่าเล่นก็เล่นนิดเดียว ผมมองเขาว่า จะไปว่าก็ทำไมแล้วก็หนังที่เขาเล่นเขาก็บทเด่นบทนึง
เออ
เขาจะเรียกเขาสามร้อยล้านเขาก็เรียกได้คือคือคุณจะไปเทียบกับนี่ไม่ได้นะไอ้เรื่องรถรถไฟฟ้ามาหานะเธอเนี่ย
เขาก็เป็นนางเอกนะ เออ
คริสหอวัง
อืม
เวลาเขาเรียกโอเคเพราะว่าคริสเนี่ยคือคริสก็คริสเล่นทั้งเรื่องใช่ป่ะแต่ทีนี้พอใหม่ดาวิกาช่วงหลังมีกระแสนู้นกระแสนี้เรื่องผู้ชายเยอะไงคนก็เลยไม่ชอบก็ไปบอกเขาไม่เหมาะแต่ไปเรียกว่านางเอกสองร้อยล้าน
อืม โอ้ได้ เป็นไงขึ้นไปอีก
เออโอเคเขาเล่นดีนะฮะ โอ้ก็เล่นดี
เขาโอเคนะก็ไม่ไม่ได้ติดอะไร
เล่นดีทุกคนน่ะ เออ
ไม่ได้ติดอะไรห้อยหัวก็ห้อยเอง
เออเออใช่ไหม
เออ หน้านี่โยไปหมดเลย
อื
ตอนห้อยลงมา
ม
เนาะ
แต่เขาเป็นคนนี่พี่จะบอกน้องน้องใหม่ น้องใหม่ถ้าเสยผมเนี่ย น้องใหม่เขาจะเป็นคนเออเขาเรียกว่าขมับใหญ่
แล้วพอ อ๋ออ่ะ
ขมับใหญ่ปุ๊บเนี่ย จะสวยสู้แบบ ติดผมงานไม่ได้
อืม แหมเชี่ยวชาญเหลือเกิน ชอบตรงนี้แหละ ดูผมเยอะดูเป็นคนเชี่ยวชาญการไว้ทรงผมขึ้นมาอีก
คือตัวเองไม่มีก็ไปสังเกตผมคนอื่นไงต้องเชื่อผม
เขาบอกเขาใจจริงอยากไปเที่ยวทะเลคงเที่ยวในประเทศนี่นะไม่ได้ไปต่างประเทศเพราะว่าประเทศเราสวยอยู่แล้ว คงไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะอืม
อืม
เอ่อล่าสุดมีหนังสือเขียนเมาส์เปรียบเทียบกับคุณใบเฟิร์นว่าหนังของคุณ ใบเฟิร์น ดังไม่เท่า
อืม
นะครับคุณใหม่ก็บอกว่าอย่าเปรียบเทียบเลยค่ะคือหนังมันคนละอย่างกันใบเฟิร์นกับใหม่ก็เป็นเพื่อนกันด้วยคือใบเฟิร์นกับคุณใหม่เนี่ยพูดพี่ก้าวคุณดูแล
อืม
คนเดียวกันนี่หรอไหมฮะ
โอ้ตอนนี้คุณคุณเกล้าแบบ คนจะ คนจะรวยเป็นผู้จัดการเนี่ยนะผมผมบอกเนี่ยคุณเกล้าคนตอนนี้รับอื้อซ่านะ
อืม มันถึงเวลาเนาะ มันถึงเวลาที่แบบว่า
มันต้องแบ่งๆกันบ้างอ่ะ
น้องคิดในใจว่ามันก็วัดใจอยู่แล้วไอ้วันที่จะออกมา
อ่า
พอมาวันนี้คือหนังมันแบบสามร้อยกว่าล้านมันคือ แต่ใหม่เขาอัพค่าตัวมาตั้งแต่เล่นกับพี่โดมแล้วไหม นึกออกไหมฮะ
ด้วย ผมจะบอกให้คุณนะเมื่อวานเนี่ยผมไปคุณจำไอ้เว็บไซต์ไอ้เว่ยป๋อที่เราคุยกันได้ไหม
เว้ยป๋อสิ
เขาเอาเนี่ยอันดับเนี่ยนะฮะของนักแสดงดาราไทยอันดับหนึ่งสองสามในในเว็บเว่ยป๋อเนี่ย
อืม
มาโชว์ให้ดูคุณบอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยใคร
ใครฮะ
นิชคุณ
อ่ะ
ซึ่งอาจปกติอินเตอร์
อ่าอันนี้เข้าใจได้
อันดับสองเนี่ยนะฮะผมบอกงี้ก่อนผมจะพูดชื่อคุณฟังนะ ป้องณวัฒน์
อืม
มาริโอเมาเลอร์
เออ
นะอ่าอ่าใบเฟิร์นสามคนเนี้ย ใครอยู่อันดับสองของเว็บหวยป๋อที่ที่คนเข้าไปเนี่ยทวิตกันเนี่ยอย่าใช้คำว่าทวิตคนนี้ก็ไปส่งข้อความวันละร้อยล้านเนี่ย
อู้ตายตาย
ใครคืออันดับสองของดาราไทยคุณรู้ป่ะ
มาริโอเมาเลอร์
ใบเฟิร์นฮะ
ถามจริง
เออ
อู้ตายแล้วพี่เกล้ามาถูกทางแล้วนะ
ใบเฟิร์นนี่คืออันดับสองนะฮะ
เออ
ที่คนจีนหรือว่าคนเป็นเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใหญ่มากของจีนที่คนชื่นชอบมากที่สุดของประเทศเราเนี่ย
ไม่ธรรมดา
อ่าเพราะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักดังมากนะ
มันดังมาก
แต่คุณที่ดูมาริโอเนี่ยรู้สึกจะสี่หรือว่าห้าผมจำไม่ได้แต่ใบเฟิร์นนี่อันดับสองนะ
อ๋อ ตอนนี้นึกถึงพี่เกล้านะตอนนี้เด็กที่อยู่ในมือเนี่ยโอ้โห
สองคนก็อยู่แล้วมั้ง
ทำเงินอยู่แล้วคือคนจะดูแลดารา ถ้ามีตัวสักคนหนึ่งที่ดังๆอ่ะคนเดียวก็อยู่นะพี่ไม่ต้องสองคน
และอีกหน่อยมันก็ขยับขยายไง
เออ
เดี๋ยวคนนู้นก็เข้ามาอาจจะคนอาจจะคิดว่าเอ้ยคุณเอดูแลคนเยอะแล้วล่ะเดี๋ยวไม่ทั่วถึงแล้วเราก็ยังไม่ดังสักเท่าไหร่
เออ นี่
ไปคนนู้นดีกว่าเผื่อมีโอกาส
เออ นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่พี่เกล้านี่ต้องจับตามองแล้วนะไม่ธรรมดานะฮะ